ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆผู้ที่รักและศรัทธาในวัตถุมงคลทุกๆท่านครับ ครับวันนี้โตถาวรพระบ้านก็แวะเวียนบรรจบมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ครับเราตามหาพระบ้านนะครับในราคาชาวบ้านนะครับ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆมารับชมนะครับ เครื่องรางของขลังอันดับหนึ่งนะครับ ของจังหวัด นครสวรรค์เลยนะครับ นี่ครับ เป็นสิงห์งาแกะ ของเจ้าพระคุณหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผม ซึ่งท่านก็ สร้างวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งมีชื่อเสียงอันดับต้นๆนะครับ ก็มีมีดหมอนะครับของเจ้าพระคุณท่านนะครับ แล้วก็ สิงห์งาแกะนะครับ แล้วก็นางกวักงาแกะนะครับผม แกะจาก แกะจากงานะครับ เป็น นางกวัก ที่แกะจากงาฉ่ำๆก็มีเยอะนะครับผม แล้วก็ แกะเป็นปีนักษัตริย์นะครับ ก็มีนะครับผม แต่เครื่องรางชิ้นนี้นะครับ เป็นสิงห์งาแกะนะครับ สามขวัญนะครับผม แกะด้วยงาฉ่ำๆเลยนะครับ คาดว่านะครับ ท่าน ได้สร้างจากงากำจัดงากำจายนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ ก็มีค่อนข้างเยอะนะฮะ ซึ่ง เหลือจากการทำมีดหมอก็จะเหลือเศษเสี้ยวเล็กๆยังไงบ้างนะครับ ก็ ให้ช่างแถวพยุหคีรีได้แกะนะครับ แกะเป็นสิงห์นะครับ ตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ คาดว่าสร้างจากงากำจัดงากำจายนะครับ ซึ่งมีพุทธานุภาพค่อนข้างสูงนะครับ นี่เลยครับ ตัวนี้นะครับจะดูเหมือนเลขหนึ่งไทยนะครับ หรือที่บรรดาเซียนๆท่านเรียกกันว่าสิงห์สามขวัญนะครับ งาแกะเจ้าพระคุณหลวงพ่อเดิมนะครับ ครับตัวนี้นะครับเป็นงาแกะ ค่อนข้างจะดูง่ายทีเดียวนะครับ นี่ครับตรงฐานนะครับผม จะมีเป็นเส้นๆนะครับ โตถาวรจะขยายให้เพื่อนๆพี่ๆรับชมกันนะครับ จะเป็นเส้นๆเส้นๆอย่างนี้นะครับผม ก็ดูไม่ยากนะครับสำหรับงานะครับ งาเก่าโบราณนะครับ หนึ่งต้องดูให้ฉ่ำๆเก่าๆนะครับ เล่นให้มันๆให้ถึงยุคเอาไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ ดูเข้าไปในเนื้อนะครับ ถ้าได้กล้อง สิบ เอ็กซ์ สอง ก็จะดีมากๆนะครับ ส่องเข้าไปแล้วก็จะเห็น เป็นเส้นๆวิ่งอย่างนี้นะครับผม หากถ้าทำด้วยเรซิ่งนะครับ เรซิ่งก็ ส่องเข้าไปก็จะเป็นปื้ดๆสีเดียวเลยนะครับผม ก็ต้องระวังนะครับเพื่อนๆพี่ๆ เล่น งาแกะก็ต้องเล่นให้ฉ่ำๆเก่าๆอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ต้องดูให้เป็นศิลป์ที่ ดูโบราณนะครับ ไม่ใช้เครื่องแกะนะครับผม ถ้าเครื่องแกะนะครับ ตรงเลขหนึ่งไทยนะครับ ก็จะแกะได้คมนะครับผม แล้วก็ชัดสวยงามนะครับ เพื่อนๆต้องนึกถึงอายุอานามของการแกะประมาณร้อยปีนะครับ ก็ ต้องดูให้เก่าโบราณเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ ศิลปะก็ต้อง อ่าไม่พิถีพิถันมากนักนะครับ หากพิถีพิถันมากนักก็ สวยงามเกินไปก็ต้องระวังนะครับ แล้วก็ดูเครื่องรางของขลังก็ต้องเล่นที่มันที่ชอบนะครับ เอาที่เก่าๆลึกๆไว้ก่อนนะครับ สิงห์ตัวนี้พุทธศิลป์ก็ค่อนข้างจะสวยสดงดงามนะครับ เป็นสิงห์ที่กำลังย่างก้าวนะครับ แล้วก็อ้าปากนะครับผม แล้วก็มีประคตนะครับ ประคตเก่าเลยนะครับ ดูจาก จากประคตผืนนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าเก่าจริงๆนะครับ เป็นผ้าประคตนะฮะ ได้มานิดนึงครับ ก็คาดว่าเจ้าของเดิมเขาคงใส่เข้ามานะครับผม และปฏิกนี้ก็เป็นปฏิกโบราณนะครับ เลี่ยมไว้อายุอานามก็น่าจะประมาณสักยี่สิบปีอัพนะครับผม เป็นเลี่ยมปฏิกอ่าเป็นปฏิกเก่าแบบโบราณบางๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ สิงห์สามขวัญ นิยมเลยนะครับ ของเจ้าพระคุณท่านนะครับ สิงห์สามขวัญเก่าโบราณเลยนะครับ นำให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ของเราได้รับชมกันนะครับ แต่โตถาวรก็ไม่อยากจะแกะออกมาจากกรอบพลาสติกนะครับผม เพราะว่าเป็นพลาสติกเก่าโบราณนะครับ ก็เอาไว้อย่างนี้เลยจะคือจะดีกว่านะครับ ดูง่ายกว่านะครับ ดูที่ดวงตาของสิงห์นะครับ กลมทีเดียวนะครับ ตรงเขี้ยวตรงฟันก็ลึกนะครับผม แกะได้สวยสดงดงามมากนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นตัวครูเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นตัวที่ศิลปะนิยมเลยนะครับ เป็นสิงห์สามขวัญงาแกะนะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าปีชงนะครับ หรือว่าดวงตกนะครับ พระศุกร์เศร้าพระเสาร์แทรกนะครับ ทำอะไรก็ไม่ขึ้นเลยนะครับ เป็นลูกน้องเป็นเบี้ยล่างของคนอื่นเขาอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ลองแก้เคล็ดด้วยการนำคชสิงห์ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นสิงห์ก็ได้นะครับ งาแกะนะครับ เป็นของหลวงพ่อองค์ใดหรือว่า ท่านใดก็ได้นะครับ นำมาติดเนื้อติดตัวไว้นะครับ จะค้ำดวงชะตาได้ดีนะครับ แล้วก็จะหนุนดวงเรานะครับ ไม่ให้ตกต่ำนะครับ ไม่ให้เป็น ตกอยู่ในเบี้ยล่างอยู่ในอำนาจของใครนะครับ ก็จะดีมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบารมีอำนาจทิพย์ของสิงห์งาแกะนะครับ ของเจ้าพระคุณหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ จงดลบันดาลให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ของเราพบเจอแต่ความสุขครับ สวัสดีครับ